อืม
เนื้อเปื่อย
อืมอืมอืม
ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้ว
โอ
นี่
้
ขนมถ้วยตะไลมนทา
ไม่ใช่เจ้าของร้านนะร้านอยู่นี่
ใช่ไหมร้านดังใช่ไหมอันนี้
ใช่ค่ะ มาไม่ถึงนางเลิ้งนี่ถ้าไม่กินขนมถ้วยนี้ไม่ได้เลยนะ
นี่ เขามีรูให้ดูด้วยอ่ะ แล้วเมื่อกี้เราไปแหกสังกะสีอ่ะตรงนั้นเนี่ยนี่ อันนี้นะสวยมากขายยังไงคะ ชิ้นละ10 บาทเอาเท่าไหร่
ชิ้นละ10 บาท
ขนมด้วง
เอาขนมเหนียวก็ได้มั้ง
ศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพร เนื้อ ดีจังเลยให้ชิมด้วย
ให้ชิมห้องของเราทำเองไม่ได้รับเขาอยากให้ชิมฝีมือไง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ถนนนครสวรรค์นะ นี่ ก็ง่ายๆก็คือนางเลิ้งนะ ก็จะมาหาของกินกันที่ตลาดนางเลิ้ง ของกินเขาก็เยอะแยะมากมาย <laughs> ร้านจิ๊บกี่ มีกะหรี่ปั๊บด้วยนะทางโน้น ของกินเยอะมากเลย นี่เนาะตลาดนางเลิ้ง ของกินเยอะแน่นๆ เข้าไปดูกัน ปลาทู กะลาจีก็มี มีก๋วยจั๊บด้วย
มันก็จับด้วย
ลอตเตอรี่ก็มีนะ ผลไม้ ของดังๆเยอะแยะเลย ผลไม้ กล้วยปิ้ง กล้วยทับ โอ้ยคนเยอะมากเลย เดี๋ยวดูว่าจะกินอะไร ขนม ถ้าหลังเที่ยงก็หมดอ่ะ
อ๋อ
นี่ขนมน่ากิน ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน สุดยอดเลย โอ้ยผิดกับคราวที่แล้วเลยเนาะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ร้านโจ๊กฮะ ไม่รู้นะ มีคนสั่งไว้แล้วมั้ง ตรงนี้มีร้านเป็ดพะโล้เป็ดตุ๋น โอ้โห ร้านอาหารเยอะแยะมากมาย นี่อะไรวะ ข้าวขาหมู
นี่อะไร
กินไหมข้าวขาหมู
นี่ไงข้าวขาหมู บะหมี่
ของกินเยอะว่ะ
หมูบะหมี่ คากิ โอ้ ร้อย
มันมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่รู้ตรงไหน
ข้าวยำปลาทอง
บ้าบอ
เขาไม่ได้เอาไว้อย่าง
เฮ้ย
นี่ลูกคุณ
ม่วงกวนเหรอ ม่วงกวน 80
นี่ของแห้ง
ผลไม้แปรรูป
มะขามไร้เม็ด
อ๋อ ร้านนี้ไม่ให้นั่ง
นี่ร้านนี้อะไรอ่ะ
นี่ไงร้านเดียวกันมั้ง
อ๋อ
เป็ดพะโล้เป็ดตุ๋น
ไก่แล้ว
โจ๊กเจนา
ไม่ไหวแล้ว
โหคนเยอะมากเลยอ่ะ
50 150แต่70เป็น220แล้วร้อยเก็บตังค์220
โอ้ยข้าวแกง
เก็บตังค์220
น่ากินมาก
กินไอ้นี่ก่อน
แล้วซื้อกลับไปได้นะ แล้วมันจะหมดแล้วเนี่ย
ชิ้นเล็กหน่อยเอาไป3 ชิ้น150
เอาซื้อข้าวเปล่าไปกินแม่ง3 ทุ่มแล้ว ไม่มีถ้วยอีก น่ากิน
เออ คราวที่แล้วมาไม่มีอะไรเหลือเลยเนาะที่เรามาช้า
เออ เฮ้ยน้ำพริก
เออ น่ากินอ่ะ
น้ำพริกปลาเหลือง
อืม
ไม่ไหวแล้วนะ
ขนมขนม วิเต้าหู้ มะม่วงกวนอ่ะ อยากได้มะม่วงกวน
เอาปะล่ะ อร่อยมากๆเลย
มะม่วงกวนกล่องเท่าไหร่คะ
40 บาท
เอากล่องหนึ่ง
เอากี่กล่องลูก
กล่องเดียวค่ะ
อร่อยนะอมเปรี้ยวอร่อยอร่อยลูก
<laughs>
มันเป็นเปรี้ยวแก้วขมิ้นอร่อยมาก
ลูกตาลลอย
ที่บ้านกวนเองเนี่ย เอาสีเข้มหรือไม่เข้ม
มันต่างกันยังไง
ไม่ต่างหรอก ไม่ต่างแค่เอาเข้มนะไม่ต่างหรอกเพราะว่าแล้วแต่เราจะกวนให้มันแล้วแต่ลูกค้าจะชอบ
เอาเข้ม อ๋อ
หนูลองชิมดูเลยลูกอร่อย
ค่ะ เอาอะไรไหม
ข้าวแช่ต้องเดียว ชุดละ40
เอากี่มัดลูก
เอาเผือก2 มัด
จ้ะ
ดีจังเลยให้ชิมด้วย
ให้ชิมห้องของเราทำเองไม่ได้รับเขาอยากให้ชิมฝีมือไง
อืม
ทอนสิ ทำเลย
เอาไป
นี่จ้ะขอบคุณค่
มีน้ำตรงน้ำตาลมะพร้าวด้วยตาลโตนด
น้ำ อะไรน้ำผึ้งเหรอ
น้ำผึ้ง ป้าใจดีมากเลยให้ชิมมะม่วงกวนก้อนเบลเลอร์เลยไม่ทันได้ถ่าย <laughs> นี่อะไรอ่ะ
หมูแผ่น
แปรรูปจากหมู ไม่ของเยอะคนก็เยอะ มีร้านขายหมูด้วย กล้วยเชื่อมอ่ะ โอ้ยกำลังเชื่อม
โบราณแท้
เนาะ
เอาบ่
อะไรเอ่ยก๋วยเตี๋ยว
ทำงานแถวนี้มากินนี่กันหมด
ใช่ แถวนี้พวกข้าราชการก็เยอะนะ ร้านกาแฟเหรอ คาเฟ่ ออกรอบนอกแล้วส้มตำ สุดมากเลย
ตามไก่ย่างก็มี
อยู่ข้างในคนนั่งกินเต็มเลย ดูดิคนเพียบเลยอ่ะเราจะได้นั่งไหมเนี่ย ก็ไปดูกัน ของขายกระจุกกระจิก
จ้ะเขาจะเอาหลายอย่าง
โอ้โห
รถโบราณ
โจ๊กน่าจะขายตอนเช้าน่าจะเก็บไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปดูรอบนอกตรงนู้นนะ
ครับ
ขนมไทยที่เราเคยซื้ออะ
อ๋อ อยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
ตรงนู้น นี่ อาม่ามาขายขนม
โอ้ยร้านนี้คนเยอะมาก
เนาะร้านแกง สุดยอดเลยร้านแกงที่เราผ่านเมื่อกี้นี้ <laughs> เต็มเลย ปลาสลิด
เบาดิ
ปลาสลิดบางบ่อบางบ่อก็ไม่ใช่ปลาสลิด
ฮะ
แง่ <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยว
เออ
โอ้โหถ่ายไม่
ใช่ร้านนี้ป่ะไม่ใช่
ใช่มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
อืม
ขนมเบื้องยวนก็มีขนมผักกาดนี่ไง
ไหน
ขนมผักกาด
นั่นน่ะเหรอที่อยู่ในตู้อะนะ
เออคล้ายๆกับเนี่ยมันจะอยู่กับพวกหอยทอดผัดไทย
อ๋อ
เป็นก้อนแป้งอร่อย สลิม
โอ้น่าลอง
สลิมยิ่งทำ หันไม่ถูกของมันเยอะ กล้วยหักมุก
จะให้คนดูหันเอง
เออเนอะ <laughs> ใครอยากดูอะไรหันเอาเองนะแล้วให้ดูตรงกลางขนมเบื้องน่ากินอ่ะบ้าบิน ดูดิ
อืมใช่
น่ากินมากเลยอ่ะ
เราไม่กลัวขาดทุน
เอาไหม
ลองปะ
ขายยังไงคะ
เลือก10 บาท
ชิ้นละ10 บาทเอาเท่าไหร่
ชิ้นละ10 บาทเอาสักสี่ไหม
เออ
มันเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมครับ
เอากี่ชิ้นสั่งเลย
สี่ สี่ชิ้น
น่ากินมาก เรียบร้อยไปหนึ่งอย่าง
จะกินของหวาน
ตรงนี้มีผักผลไม้
อุ้ยอารยา
ชมพู่
มึงจะรีบเล่นไปไหน
เฮ้ กลัวไม่ได้เล่น
แล้วก็โดนลิขสิทธิ์ เรียกอารยา
สาคู
ไม่น่ารัก
เขาเก็บปากหม้อหมดเลย
จริง
สินปิง อินทผลัม เจออีกแล้วมะม่วงกวน ปลาแนมไส้กรอกปลาแนม น่ากินอ่ะ
ปอเปี๊ยะสดเอาแล้ว
40 40จ้า
ของโปรดแล้ว
ก็ไปดูข้างใน
เพื่อบ้านอย่างนี้น่าอยู่
เนาะบ้านเก่าๆสวยๆบรรยากาศดีงาม ของปิ้ง ขนม
ถ้าเราอยู่แถวนี้เนี่ยโคตรโชคดี
อ้วนเลยแหละถ้าเราอยู่แถวเนี้ย
ไม่ใช่ถ้าแบบ มีบ้านอย่างนี้ด้วยนะ มันสามารถทำอะไรได้เยอะมาก
ตรงนู้นมีโรงหนังเก่านะ นี่แหละ
ขอบคุณครับ
เตี๋ยวเนื้อตรงนู้น หรือว่าจะ
เดี๋ยวนี้ก่อนก็ได้ค่อยเดินไป
ตรงนี้มีนันทาขนมไทยนี่ เอาไหมขนมไทย
นี่ก็จะร้อยแล้วร้อยแล้ว
นันทาขนมไทย
นันทาอ๋อ
ที่คราวที่แล้วเราซื้อ
อ่า ฮะ จำได้เลย
ขนมด้วง
เอาขนมเหนียวก็ได้มั้ย ขนมเหนียว เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่นะ40 บาท ขนมด้วงก็น่ากิน
เอาด้วยปะล่ะ
ไม่เอา
เอาอย่างเดียว อ๋อ ครับ นี่ขนมเหนียว
ไปดูข้างในตลาดไหม
ไปดิ
เดี๋ยวเจอร้าน ขนมถ้วยที่คราวที่แล้วเราซื้อมัน ข้าวผัดเผือกเฮ้ย ข้าวผัดเผือก ร้านขนมถ้วยหมดอีกแล้วมั้ง
มั้ง
นึ่งอยู่
ไม่เคย
คราวที่แล้วก็หมด
นี่ไง
เฮ้ย ข้าวเหนียวเปียก หมดยัง
อันนี้เอาได้ค่ะ ไม่มีเจ้าของค่ะ
ผักกล่อง ขนมถ้วย
แม่ของหาย
ขนมถ้วยตะไลมนทา
แม่เจ้าของร้านนะร้านอยู่นี่
ใช่ไหมร้านดังใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ มาไม่ถึงนางเลิ้งนี่ถ้าไม่กินขนมถ้วยนี้ไม่ได้เลยนะ
คราวที่แล้วมาไม่หมดแล้วเจอแต่มัน
ได้แล้วนี่ก็ใกล้หมดแล้วครับNa Netr
ทำให้มีเปล่า
จ้าแล้วก็500นะคะพี่คนสวย
ไม่เยอะกว่ามันอีก
เออ ตกใจไง
เที่ยงก็หมดเลยเนี่ย
เป็นเจ้าบ้าน ขายของไปเนาะ ว้ายมี5 บาทไหมคะค่ะ
มันก็น่ากินคราวที่แล้วเราซื้อมัน
มีเหรียญ5ให้ไหม ค่ะหนูให้พี่หมดเลยนะคะทานให้อร่อยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เฮ้ย นี่มีข้าวคลุกกะปิด้วย
ทำไมแบงค์ร้อยมันเยอะจังวะ
ฉันเจอข้าวคลุกกะปิแล้ว น่ากินอ่ะ
เฮ้ย
เดินดูก่อนไหมว่าจะกินอะไรเพราะว่าของกินมันเยอะอันนี้ตามสั่ง
อืม เฮ้ยกุ้ง
คราวที่แล้วเรากินคั่วไก่กันวันนี้
กุ้งใหญ่เลย
น้ำแข็งใสก็มี
เกี๊ยวสด
ผัดไทย สุดยอดอ่ะ แกงใต้เนาะ
อ๋อนี่ข้าวแกง
ส้มตำ
ข้าวทอด
โอ้ยของกินเยอะ นี่คนนั่งกินกันเต็มเลย
นี่ก็เปิดมีขายทุกวันนะ
ใช่แต่ว่าช่วงหลังเที่ยงก็หมดแล้วเนี่ยเพราะคนมากินตอนเที่ยงเยอะ
อ๋อ
เกาเหลาเนื้อ โอ้โห คือรอบตลาดมีของกินเนาะ
อร่อยแล้วลอง60-70
เออเดี๋ยวไปตรงนู้นร้านนี้ผัดไทย
เกาเหลาข้าวเปล่าเหมือนกัน
ตามสั่ง ร้านผัดไทยหลายร้านจัง เต้าหู้ทอด
โอ้
โอ้โหเยอะอ่ะ
แล้วขนมหวาน เข้า
แล้ววนอย่างนี้แล้วไปทางโน้นของกินทั้งนั้นเลย ตายตายต้มเลือดหมู ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ บะจ่างกุยช่าย อุดมสมบูรณ์มากมาย
ก็ดูคึกคัก
<laughs> ราดหน้าโอ้ยนี่ข้าวหน้าไก่
เออนี่
เดี๋ยวเดินดูแป๊บหนึ่ง
แล้วศาลตรงนี้ต้องมีที่นั่งก่อน
นี่ ศาลเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพร นี่นะ
กรมหลวงชุมพร
อยู่กลางตลาดเลย ขนมจีบซาลาเปา อะไรเอ่ยน้ำ ก๋วยจั๊บข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มเลือดหมูโอ้โห
อือหือ
เยอะจริง กาแฟ ขนมเบื้องอีกแล้ว ขนมไทยคนเยอะจังเลยนี่ ขนมหวานแม่กวา ซื้อมากี่หนมแล้วอะ
สองหนุ่มแล้วสามแล้ว
จะเป็นเบาหวานไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยน่ากินด้วยนะ
เบาหวานผมก็ยอมเอาจริง
เขาเข้าแถวกันอยู่
กลับมาจะหมด
น่าจะหมด
นี่กล่องใหญ่จังฝอยทองบางปะกง
ราคาดีมาก เฮ้ยน่ากินอ่ะไอ้นู่นน่ะขาวๆนู่นน่ะ
อืม
เอาไงดีอ่ะ
ไปก่อนไม่ได้ไปกินของข้าวก่อน
ตลาดนางเลิ้งนี่อะไรเอ่ย
เผื่อมันจะอิ่ม
ข้าวไก่ย่าง
ข้าวไก่ย่าง
ข้าวหมกไก่ก็มี หมูแดงหมูกรอบ
อะไร
นี่ข้าวหมกข้าวขาหมูโอ้เยอะอ่ะ มาดูคนดูคนนี่สุดยอด บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง นี่เนาะ ส้มตำ สลัด สลัด นี่ไง สลัด <laughs> ก๋วยจั๊บยวนนะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ น้ำผลไม้ปั่น เดินไปดูก๋วยเตี๋ยวเนื้อตรงนู้นไหม ไม่รู้จะมีที่ให้นั่งหรือเปล่านะเดี๋ยวเดินไปดูเพราะว่าคนมันจะเยอะ ไปทางนี้นะ มีขนมตรงนี้ที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ นู่นแหละมั้งนู่นคนเยอะๆ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อชื่อดัง ร้านนี้ก็ดังนะขนม
อืม
นี่เยอะแยะมากมายของฝาก
เฮ้ย ห่อสองห่อแล้ว
ตอนกลับมาซื้อเพราะอันนี้จะเก็บไว้ได้นานนี่มีอัลมอนด์ด้วยอะไรนะมะม่วงหิมพานต์เนาะ
อ๋อ
เหนียวทุเรียน
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว
ชิ้นละ50
โอ้ยฝั่งนี้อีกนี่
ตายแล้วกู
ขนม ตรงนี้เป็นโรงหนังเก่า ศาลาเฉลิมธานี อยากแอบดูโรงหนังเก่า เขาทำอะไรซ่อมอยู่มั้งเนี่ย ไหนขอดูหน่อย นี่โรงหนังเก่าเนาะ สุดยอดเลยอะ สวยมากเลย
มาแล้ว
<laughs> แอบส่องเข้ามาดู ตึกเก่าๆสวยมาก ข้างหน้าน่าจะใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อป้าบอกว่าคนเยอะๆนี่ คนเยอะจริง
ที่
กินเสร็จแล้วเรากลับไปไม่ทันนะเนี่ยเรารอคิว2 ชั่วโมง
ปากเสีย
<laughs> โอ้ยดูคนยืนรออีก โอ้ กลิ่นเนื้อหอมมาก ดูดิ เนื้อตุ๋นนางเลิ้ง มีโต๊ะไหมก่อน
โต๊ะไม่น่ามีอ่ะ
นี่ไง
แต่เขาบอกให้รอก่อน อ๋อเขาก็รอกันอย่าง
ใช่
รอไหม
กลิ่นอย่างนี้ก็คงจะต้องรอนะ ยอดเลย
ให้แปะ
ยังค่ะมีโต๊ะว่างไหมอ่ะ <laughs> จบตรงนี้แหละ เอาเกาเหลาทุกอย่าง100 หนึ่งชาม คนเยอะมากเลย น่ากินมาก เนื้อ สุดยอดเลยอ่ะ โทษนะคะสั่งทั้งหมดเลย ค่ะ
เฉาก๊วยด้วย
มีโอเลี้ยงก็มี
โห
ระหว่างรอก๋วยเตี๋ยวกินขนมถ้วยก่อน นี่ น่ากินมากเลย สุดยอด กะทิมันจะเค็มๆหน่อยนึงมันก็เลยอร่อย ดี เกาเหลา100 บาท น่ากินมาก นี่ ให้ดู เนื้อตุ๋น น้ำ ผ้าขี้ริ้ว
เอามาเช็ดโต๊ะ
เออ <laughs> นิสัย
เอาแล้วนะกินแล้วนะ
น่ากินอ่ะ
ได้แล้วนะ
อันนี้ไส้เหรอโอ้ย อันนี้เอ็น
อืม
ก้อนเบลอเลย สุดยอด
ไหนดูใหม่ดิ อืม
เนื้อเปื่อย
อืมอืมอืม
ผ้าขี้ริ้วผ้าขี้ริ้ว
โอ้
อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะหัวใจเหรอ นี่หัวใจสุดยอด
อืม
ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกใหญ่มาก
อื
นี่
ม
เรียบร้อยไม่มีอะไรเหลือ ประมาณนี้เดี๋ยวไปทางด้านนู้นกันต่อ ใช่เดี๋ยว นี่เขามีรูให้ดูด้วยอ่ะแล้วเมื่อกี้เราไปแหกสังกะสีอ่ะตรงนั้นเนี่ยนี่ อันนี้นะสวยมาก นี่โรงหนังเก่า แหกสังกะสีตั้งนาน บ้านสวยมากเลยอ่ะ เป็นร้านอาหาร ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับบรรยากาศตลาดนางเลิ้ง ของกินเยอะแยะมากเลย ประมาณนี้ เดี๋ยวลากันแถวนี้เลย ขอบคุณทุกคนสวัสดี อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วย ไปเลยดีกว่า บ๊ายบายค่ะ
ไม่ใช่ตลาดพลูค่ะ